เมนูอร่อยๆ รับฤดูร้อนกันนะคะ Coffee Mix Berry ปั่นกันนะคะสำหรับสูตร 16 ออนซ์นะคะ พี่เน่ก็จะใช้กาแฟเนี่ยค่ะแค่ 1ช็อตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟกันออกมาแค่ 1 ออนซ์ 30 ml นะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำ Mix Berry ปั่นกันนะคะ พี่เน่จะใส่ผลไม้ Mix Berry นะคะ ลงมาที่ 2 แก้ว แก้วตวงเนี้ยนะคะ 2 แก้วนะคะ แก้วตวง 2ช็อตนะคะไซรัปราสเบอรี่ค่ะ ก็เอามาใส่มันจะได้แบบว่าเข้ากันเนาะ ก็เอา 4 ปั๊มนะคะ 1 ออนซ์ค่ะ พี่เน่ก็จะใช้น้ำเชื่อมมิตรผลเนี่ยค่ะ มาช่วยเพิ่มความหวานนะคะอีก 1 ออนซ์ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเพิ่มน้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปที่ 2 ออนซ์นะคะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ 1 แก้วค่ะ กดปุ่มนะคะเปิดการทำงานค่ะ พี่เน่จะเลือกเป็นการทำงานนะคะที่ระดับเบอร์ 3 นะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะกดเพิ่มเวลานะคะ เวลาพี่เน่ก็จะใช้แค่ 30 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเริ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ แล้วเราก็จัดการเทลงแก้วเลยนะคะ โหสีแบบสีดีมาก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดการเทกาแฟลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ท็อปหน้าไปเลยนะคะ อันนี้เทไม่หมดนะคะ ก็ปิดฝาก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยเทตามต่อนะคะ เรียบร้อยค่ะ